วันนี้เรามาดูผีกก้าอี้กันนะนยังเงียบนะต้องดูเอาไว้ทุกคน มาดูอัดแเปกกันเลยนะักใจ นี่หมาน้อยน่ารักจังเลยอันนี้เป็นพึ่งพึ่งดูพึ่งครั้งแรกเลยนะเนี่ยผีอะไรวนะเนี่ยคนจะนั่งทำอะไรอยู่เนี่ยทำไมต้องมองเก้อ,อีด้วยก็ไม่รู้สินะจะเกิดมีคำพูดหย,ยาบๆอะไรแ,แบบนี้ไปก็อขออภัยด้วยนะโอเค ถ้ hey, เา mm eday. เกิดมีคำพูดยากอะไรแบบนี้ต้องขออภัยด้วยนะ And my cousin Ben, and my brother Carsten. And this is our parents' bedroom, and we've been catching this rocking chair moving. Kitty, what the us. But we're all here <laughs> at home alone, and we're going to see if we can catch it now. Somebody want to move. We see a I'll move, I'll move. Um, please, but, sir or ma'am, please move the chair if you can. A male, a female, move.

ไปก่อนไปก่อนนะบ๊ายบาย